สวัสดีคณะกรรมการการคัดเลือกข้าราชการส่วนท้องถิ่นดีเด่น ระดับจังหวัด และขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การคัดเลือกข้าราชการส่วนท้องถิ่นดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายคำนึงรุ่งเรือง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านไสไทย สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย จังหวัดกระบี่ ประวัติส่วนตัว ชื่อ นายคำนึงรุ่งเรือง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดเทศบาลเมืองกระบี่ นับถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีระยะเวลาปฏิบัติราชการ ยี่สิบ ปี ห้า เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ระดับชำนาญการพิเศษ งานกิจการโรงเรียน กองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วุฒิการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอไข่ ผลงานที่ผ่านมา ผลงานหรือการปฏิบัติราชการที่ได้รับการยกย่องว่าดีเด่น และเป็นที่ยอมรับนับย้อนหลัง สาม ปี นับถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานที่ได้รับรางวัล ร่วมเป็นคณะทำงานทดลองนำร่องนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการที่ส่งผลต่อการนำมาตรฐานการศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้ และการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สู่ไสไทยโมเดล เป็นวิทยากรจัดกิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพลักษณะทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานที่ได้รับรางวัล โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หลักการเขียนบันทึกข้อตกลง และรายงานผลในการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์ พี เอ โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ผู้เรียน การอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างชุมชนแหล่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในโรงเรียน ผู้สนับสนุน To be Number One อำเภอเมืองกระบี่ ผู้บริหารดีเด่นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา เป็นวิทยากรการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ และการพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สู่ความเป็นอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านทุ่งพยอม เป็นวิทยากรการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ และการพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สู่ความเป็นอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านน้ำจาน เป็นวิทยากรโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษาท้องถิ่น หลักสูตร หลักการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา และหลักการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เป็นวิทยากรอบรมการศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หลักสูตรการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา หลักการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณและการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมและการพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนตำบลท่าหมอไซเป็นวิทยากรการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมและการพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนรู้เทศบาลตำบลร่อนพิบูลเป็นวิทยากรการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมและการพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนตำบลคลองท่อมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานที่ได้รับรางวัลรางวัลผู้บริหารเก่งด้านการบริหารสถานศึกษารางวัลผู้บริหารต้นแบบดีเด่นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นสังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกระบี่กควายการประพฤติปฏิบัติตน หนึ่ง มีความประพฤติการปฏิบัติตนชอบด้วยคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณข้าราชการเป็นที่ยอมรับของบุคคลในส่วนราชการและสังคมกไก่การครองตนเป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นดีเด่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นผู้ที่มีความประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศาสนาอยู่ในศีลธรรมอันดีงามยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาโดยยึดหลักสัปปุริสธรรมเจ็ดในการปฏิบัติตนและการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานอย่างมีจรรยาบรรณข้าราชการปฏิบัติตามระเบียบวินัยและกฎหมายกฎกติกา มารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคมอย่างเคร่งครัดโดยมีพฤติกรรมและการปฏิบัติตนโดยยึดถือหลักที่ว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนสมกับการเป็นข้าราชการที่ดีประพฤติตนเหมาะสมกับสถานภาพและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ร่วมวิชาชีพผู้รับการบริการสังคมและในด้านการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้าได้พัฒนาความก้าวหน้าในด้านวิชาชีพพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอทั้งด้านวิชาการและด้านคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้ทันต่อการพัฒนาการทางวิทยาการเศรษฐกิจสังคมและการเมืองโดยเฉพาะวิสัยทัศน์ของผู้บริหารและถือเป็นผู้นำการศึกษาในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติจากผลการปฏิบัติตนด้านการครองตนการปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนามีวินัยในตนเองการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพมีบุคลิกภาพที่ดีและการเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีวิสัยทัศน์ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการเศรษฐกิจสังคมและการเมืองได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้านการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลต่างๆทั้งในจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศ สอง เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับยกย่องในสังคมผู้ร่วมงานอย่างเปิดเผยทั้งต่อหน้าและลับหลังขอไข่ การกรองคนในฐานะดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านไสไทยได้ยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นอุทิศเวลาและมีความรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานมีการประสานความร่วมมือเสริมสร้างความสามัคคีซึ่งมุ่งเน้นการบริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล Good Government มีความโปร่งใสตรวจสอบได้และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญการบริหารงานแบบกัลยาณมิตรเป็นที่พึ่งของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานการให้เกียรติซึ่งกันและกันตลอดจนการเปิดโอกาสให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นร่วมออกแบบวางแผนพัฒนางานส่งผลให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นไปด้วยความราบรื่นความสามัคคีและความเอื้อต่อการสร้างนวัตกรรมองค์กรที่เข้มแข็งการบริหารงานที่ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมการทำงานแบบมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตยและการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบราชการอย่างเคร่งครัดดำเนินการนิเทศกำกับติดตามงานอย่างเป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญมีการส่งเสริมศักยภาพบุคลากรอย่างต่อเนื่องส่งผลให้การดำเนินงานของสถานศึกษามีคุณภาพและสนับสนุนให้ครูสามารถพัฒนาตนเองรวมถึงยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนสู่ทักษะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นสังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงรางวัลทุกรางวัลที่ได้รับซึ่งเป็นผลสะท้อนความมุ่งมั่นความตั้งใจเป็นแบบอย่างที่ดีและการเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาของบุคลากรร่วมงานในองค์กรซึ่งถือเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานทางการศึกษาที่ให้การเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องรวมถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยวโรงแรมและรีสอร์ทให้ได้รับการยอมรับในประเด็นการบริหารพัฒนาคนพัฒนาอาคารสถานที่เป็นโรงเรียนสไตล์รีสอร์ทที่มีความร่มรื่นสะอาดน่ามาน่ามองน่าอยู่และน่าเรียนรู้ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานประกอบการโรงแรมและรีสอร์ทได้อย่างแท้จริง สาม การประพฤติปฏิบัติงานในหน้าที่และนอกเหนือหน้าที่สม่ำเสมอเต็มใจมีจิตมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานที่รับผิดชอบจนมีผลงานปรากฏที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนราชการประชาชนมากกว่าผู้อื่นอย่างเด่นชัดกอควายการกรองงานโดยใช้หลักการบริหารที่ต้องออกแบบวางแผนและถือปฏิบัติจริงรวมถึงต้องอุทิศตนในการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความโดดเด่นแก่สายตาผู้ผ่านไปผ่านมานอกจากนั้นผลสัมฤทธิ์ด้านวิชาการต้องมีความโดดเด่นในทุกระดับชั้นเพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองมีความเชื่อถือเชื่อมั่นเพราะในอดีตวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านไสไทยมีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนทั้งหมด สิบเก้า คนและได้ดำเนินการถ่ายโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทยดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีแนวคิดในการพัฒนาโรงเรียนบ้านไสไทยดังที่ว่าวิชาการบนพื้นฐานสิ่งแวดล้อมที่ดี ซึ่งข้าพเจ้ามีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตามผู้บังคับบัญชามอบหมาย อุทิศตน ปฏิบัติราชการทั้งในและนอกเวลาราชการ ใช้กระบวนการและวิธีการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานอย่างมีแบบแผน บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ มีกระบวนการทำงาน การบริหารงานที่ทำให้ปัจจัย หรือองค์ประกอบภายในหน่วยงาน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สวยงาม ทันสมัย สามารถใช้ได้จริง โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ทุกภาคีเครือข่าย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมไสไทยโมเดลภายใต้โครงการการเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยแนวคิดคนขับเรือหางยาว Learning English by Long Table Driver เป็นการนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา โดยเข้ากับบริบทของสถานศึกษาที่อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ และมีความต้องการของชุมชน ข้าพเจ้า บริหารงานยึดหลักธรรมาภิบาล ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความขยัน อดทน ภาคเพียรอุตสาหะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือปัญหาใดๆ มีการวางแผนพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบ กำกับติดตามประเมินผล แก้ไขปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาและมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นทุกปี จนมีผลงานดีเด่นที่เป็นประจักษ์ และเป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม ได้รับการยกย่องชมเชยจากสาธารณชน ผู้ปกครอง ชุมชน เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธา ไว้ใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาต่อ งองู การปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมือง ด้วยการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในทุกระดับ วางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยไม่แบ่งฝักฝ่าย นอกเหนือจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนในโรงเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นผู้ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเช่น การเชิญวิทยากรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมถึงการจัดตั้งโครงการต่างๆ ในแต่ละปีงบประมาณ โดยทางสถานศึกษามุ่งเน้นผลลัพธ์ที่ตัวนักเรียนเป็นหัวใจในการพัฒนา ให้เป็นคนดีก่อนเป็นคนเก่ง และการบริหารการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าถูกต้องมาก่อนถูกใจ ส่งผลให้เป็นผู้ที่ทำความดีด้วยหัวใจอย่างแท้จริง รู้จักการเสียสละทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมานะ ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มีจิตสาธารณะ ปฏิบัติงานโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก ไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่ชอบธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ มีการปฏิบัติราชการ โดยมีวันลากิจจำนวน สาม วัน ในระยะเวลา สิบ ปีงบประมาณ ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลอยู่ในระดับดีเด่นทุกรอบการประเมินในระยะเวลา สิบ ปีงบประมาณ ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานจริยธรรม ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลผู้บริหารต้นแบบดีเด่น เนื่องในวันครูโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกระบี่ ครูดีศรีท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ ปฏิบัติหน้าที่โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นเป้าหมายสำคัญ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยยึดหลักประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ส่งผลให้สภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ คัดเลือกโรงเรียนบ้านไสไทย สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย จังหวัดกระบี่ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พร้อมมอบรางวัล สถานศึกษาต้นแบบการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ ที่ส่งผลต่อการนำมาตรฐานการศึกษาของชาติ สู่การปฏิบัติ และรางวัลสถานศึกษาต้นแบบการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการที่ส่งผลต่อการนำมาตรฐานการศึกษาของชาติ สู่การปฏิบัติ ผลงานดีเด่นที่เป็นสถานศึกษาตัวอย่างระดับประเทศทั้งสองรายการที่ดำเนินการ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ อุทิศเวลาหลังเลิกเรียน รวมถึงวันหยุดราชการเสมอมา ตลอดระยะเวลา สิบ ปี อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ อุทิศเวลา ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ตามมาตรฐานจริยธรรม นอกจากทำให้องค์กรเป็นองค์กรที่มีคุณภาพแล้ว ส่งผลให้บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และสถานศึกษาอื่น หรือหน่วยงานอื่นๆ นำไปเป็นแบบอย่างได้เป็นอย่างดี สี่ มีผลงานเชิงประจักษ์ ดีเด่น เป็นที่ยอมรับ สมควรได้รับการยกย่อง ให้หมายรวมถึงผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เป็นอันดับแรก ผลงานจากการอุทิศทุ่มเท เสียสละ เกิดประโยชน์กับส่วนราชการและประชาชน จอจาน ผลงานดีเด่น รางวัลสถานศึกษาต้นแบบ การพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการที่ส่งผลต่อการนำมาตรฐานการศึกษาของชาติ สู่การปฏิบัติ และรางวัลสถานศึกษาตัวอย่าง เพื่อศึกษาและพัฒนารูปแบบการจัดนิเวศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของคนไทย สี่จุดศูนย์ ด้วยจังหวัดกระบี่ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศและระดับโลก มีแหล่งท่องเที่ยวอย่างหลากหลาย ทำให้ชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวและทำธุรกิจมากมาย จึงเกิดแนวคิดที่จะหาแนวทางในการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน เพื่อใช้ในการสื่อสารกับชาวต่างชาติ และสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยว เช่น เป็นพนักงานท่องเที่ยวในสถานประกอบการโรงแรมและรีสอร์ท รวมถึงเป็นพนักงานขับเรือหางยาว เพื่อรับส่งนักท่องเที่ยวไปตามเกาะต่างๆ เป็นต้น โดยมีแรงบันดาลใจจากปราชญ์ชีวิต คือคนขับเรือหางยาวที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนจบปริญญาตรี นอกจากนั้นจากข้อมูลพบว่าคนขับเรือหางยาว บางคนเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เท่านั้นเอง ข้าพเจ้า จึงมีแนวคิดการเรียนภายใต้นวัตกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยแนวคิดคนขับเรือหางยาว Learning English by Longboat Driver โดยเป็นรูปแบบที่เกิดจากการมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ คือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ และร่วมแก้ปัญหา โดยผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผลจากการดำเนินงานอย่างเป็นระบบต่อเนื่องทุกปีการศึกษาอย่างจริงจังและยั่งยืน ส่งผลให้สภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ได้ติดตามและดงดูสภาพจริง พร้อมพิจารณามอบรางวัลสถานศึกษาต้นแบบการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการที่ส่งผลต่อการนำมาตรฐานการศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติ นอกจากนั้นการบริหารสถานศึกษาด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน จนเกิดความเข้มแข็งของชุมชน การพัฒนาทุกพื้นที่ในโรงเรียนบ้านไสไทย ให้เป็นแหล่งเรียนรู้บนพื้นฐาน ร่วมคิด ร่วมให้ ร่วมสร้าง สู่ความเป็นอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านไสไทย ในรูปแบบความเป็นอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านไสไทยสไตล์รีสอร์ทบทนิยามที่ว่า สะอาด ร่มรื่น น่ามา น่ามอง น่าอยู่ และน่าเรียน ส่งผลให้สภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ พิจารณามอบรางวัล สถานศึกษาตัวอย่างเพื่อศึกษาและพัฒนารูปแบบการจัดนิเวศการเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของคนไทย สี่จุดศูนย์ โดยสรุปผลงานดีเด่นเป็นสถานศึกษาตัวอย่างระดับประเทศทั้งสองรายการที่ได้ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ อุทิศเวลาหลังเลิกเรียน รวมถึงวันหยุดราชการเสมอมา เวลา สิบ ปี ตั้งแต่การถ่ายโอนโรงเรียนบ้านไสไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มาสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน พบว่ามีผลเชิงประจักษ์ในการบริหารการจัดการ ด้านการจัดกิจกรรมของครูผู้สอนที่สำคัญยิ่ง คือผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ระดับภาคและระดับประเทศ มีผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสูงกว่าระดับประเทศทุกรายการ ส่งผลให้สถานศึกษาต่างๆ และหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าขอจบประวัติและผลงานการประกอบการคัดเลือกข้าราชการส่วนท้องถิ่นดีเด่นประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ